ก่อนลงก่อนเข้า ก่อนไปเกาะก็ต้องตรวจกันค่ะ
รอนะคะอ๊ะยังไงไม่ติดอยู่แล้วเห็นไหม
น้องๆ คะ ตอนนี้นะคะพี่ดาก็อยู่ที่ท่าเรือกำลังรอที่ไปที่เกาะเสม็ด เดี๋ยวจะให้คุณแม่เนี่ยเป็นคนถ่ายบรรยากาศรอบๆให้น้องๆดูนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะพี่รักก็อยู่ที่ท่าเรือเกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะสะอาดมากๆค่ะ แถมที่นี่นะคะยังมีของขายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำ แว่นตา หรือไม่ว่าจะของฝากต่างๆ เนี่ย ก็มีเยอะมากเลยค่ะน้องๆ ห้องน้ำที่นี่นะคะดีเกินคาดมากค่ะ ไม่คิดว่าห้องน้ำเนี่ยจะมีแอร์ แถมสะอาดมากๆเลยด้วยค่ะน้องๆ บอกเลยนะคะว่าพี่ดาเนี่ยไม่เคยเห็นห้องน้ำท่าเรือไหนสะอาดเท่าท่าเรือนี้มาก่อนเลยค่ะน้องๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่รอก่อนที่จะไปที่เรือค่ะ ตอนที่เราจะไปที่เรือเนี่ยก็จะมีรถมารับเราด้วยนะคะ เราไม่ต้องขนของให้หนักไปเองนะคะ ก็จะมีรถมารับของของเราไป แล้วก็ขึ้นเรือเลยค่ะ
ทุกคน ทุกคนตอนนี้พี่แอร์อยู่บนเรือแล้วนะคะ เป็นเรือที่กำลังจะไปเกาะเสม็ดซึ่งแบบเรืออันนี้แบบใหญ่มากๆ
แล้วลมดูลมดูน้ำทะเล
โอ๊ยทุกคน
ไม่ใส่อันนี้ลงไปด้วยนะตอนที่เขา <laughs>
ทุกคนตอนนี้นะคะพี่แอร์อยู่บนเรือแล้ว แล้วแบบลมแรงมากแล้วเรือใหญ่มาก
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจะไปถึงเกาะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่แอร์ขึ้นเรือตอนบ่ายโมงสี่สิบ
สาม อ่า
ใช่
จริงๆเอ่อเที่ยวเรือจะออกบ่ายโมงสามสิบแต่ว่ามันจะเลทนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
รอดูกันค่ะ
ค่ะ
บาย
จะยืน
ได้ ได้ค่ะ
คือน้ำใสสวยมากเลยอ่ะ
ตอนแรกลุ้นนะเพราะกรุงเทพอาจจะมีฝน แต่ที่นี่แบบว่าอากาศดีมาก
มันคือลมแบบดีมากอะน้อง
ทุกคนคะ ตอนนี้พี่ดาก็ถึงห้องพักแล้วค่ะ ห้องพักของพี่ดาเนี่ยก็คือห้องห้องเก้าหนึ่งห้านั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นี่คือห้องนอนคือแบบกว้างมากทุกคน ก็จะมีทีวี มี ตู้เย็นให้แบบปกตินะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ถ่าย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะน้อง ตัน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  กว้างมาก กว้างมาก เฮ้ยทุกคนดู ทุกคนดูทางนู้น ทุกคนดูนี่ เขามีที่ชั่งน้ำหนักให้ด้วยอะค่ะทุกคนดู คือแบบอย่างมืออีกแล้ว แล้วก็มีเป็นเสื้ออาบน้ำ
ตอนนี้นะคะทุกคนพี่ยาดาก็กำลังจะเดินไปที่หาดทรายนั่นเองค่ะ แล้วทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีเป็นห้องรับประทานอาหาร แล้วทางซ้ายมือนะคะ ก็จะมีเป็นคาเฟ่ด้วยล่ะค่ะน้องๆ
แพ้ทรายแต่ก็ชอบเล่นทรายตัวเอง ไปดูอีกสระหนึ่งไปปะ อีกฝั่งนู้นปะ
ตอนนี้นะคะพี่ยาดาก็อยู่ที่หาดทรายแล้วค่ะน้องๆ ตรงนี้นะคะหาดทรายขาวสะอาดมากเลยค่ะ แถมยังมีที่นั่งให้นั่งด้วยนะคะ อ๋อพี่ลืมบอกทุกคนไปนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ยาดาอยู่ที่โรงแรมทรายแก้วบีชรีสอร์ทนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวสระฝั่งนี้จะเป็นสระแบบ private ห้ามส่งเสียงดังเยอะนะ นะ
ต่อตัวกัน
สวยมาก
เออมันก็ต้องมีอะเนาะทำไมมันร้อนมากอะ โอ้โห
โอ้พี่
ไม่ขี่คอเลยนะ
ชอบไหมคะเป็นไงบ้าง
ดีอะเฮ้ยเฮ้ย
ต่อตัวด้วยอ่ะเก่งมากเลย
คนเที่ยวมากินอาหารค่ะ
นั่งกินดูวิว
เช้าวันต่อมาก่อนกลับนะคะ พี่เราก็จะพามาชมสระว่ายน้ำสระที่สองนั่นเองค่ะทุกคนสระใหญ่น่าเล่นมากเลยค่ะ
ทุกคนคะสำหรับทริปเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นทริปที่ดีมากๆ แต่ว่าเสียดายว่าพี่ราเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆโรงแรมมาให้ดูเท่าไหร่เพราะว่าพี่ราว่ายน้ำอย่างเดียวเลยค่ะสนุกมาก
เพราะว่ามีทั้งหมดสามสระ
ใช่
ยังว่ายไม่ครบเลยว่ายอยู่สองสระ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ พี่รับขึ้นเรือแล้ว กลับก็กลับบ้านกัน <laughs>